สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker คราวที่แล้วนะครับผมได้มีการ Unbox กันไปแล้วก็รีวิวกันไปสำหรับตัว Kase นะครับ Kase ฟิลเตอร์ซึ่งจะเป็นฟิลเตอร์แบบ magnetic หรือแบบแม่เหล็กนั่นเองครับแล้วเข้ามาพร้อมกับตัวฝา cap ที่เป็นแบบแม่เหล็กในวิดีโอที่แล้วที่ผมแนะนำกันไปนะครับซึ่งมันสะดวกการใช้งานมากๆนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้บอกไปเมื่อวิดีโอที่แล้ว มันเป็นความลับของเจ้าตัวฟิลเตอร์ Kase นั่นเองครับฟิลเตอร์ Kase ที่ทางบริษัทนำเข้ามานะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในชื่อซีรีส์ที่เรียกว่า Wolverine นะครับWolverine นี้ไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์นะครับ จริงๆ Wolverine ซีรีส์นะครับของ Kase ทุกตัวนะครับ ข้อดีของเขาคือเป็นระบบ Anti Shock Filter นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเวลาฟิลเตอร์ตกนะครับ มันจะไม่แตกนะครับ มันจะลดอาการแตกหักลงไปได้จากการที่ร่วงหล่นขณะใช้งานนะครับ ซึ่งเขามีการเคลือบนะครับ coating แบบพิเศษขึ้นมานะครับทำให้มีความหนามากขึ้นของตัวแผ่นกระจกนะครับ รองรับการตกกระแทกต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะมีบททดสอบกันให้ดูนะครับว่า Kase Wolverine เนี่ยมันสามารถป้องกันการตกกระแทกได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดสอบกันเลยครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำการทดสอบตัว Wolverine Series นะครับของฟิลเตอร์ Kase นะครับ เราจะทำการใช้นะครับลูกบอลเหล็กนะครับ เพื่อทดสอบการป้องกันการตกกระแทกลงมานะครับ โดยลูกบอลเหล็กเนี่ยมีความหนานะครับอยู่ที่ 800 มิลนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเซตความสูงนะครับของการปล่อยตัวลูกเหล็กลงมานะครับที่ระยะ 80 เซนและระยะ 30 เซนนะครับ โดยที่ลูกเหล็กของเรานะครับหนักอยู่ที่ 23.8 กรัมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราเอาตัวฟิลเตอร์ Kase Wolverine นะครับไปวางที่บริเวณด้านใต้นะครับของท่อปล่อยลูกเหล็กนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะเซตให้ลูกเหล็กอยู่ที่ความสูง 80 เซนนะครับ แล้วปล่อยลงมาโอเคครับ นี่คือผลที่ได้เลยนะครับ กระจกจะไม่แตกนะครับ เพราะเรามีการเคลือบ shockproof เอาไว้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทดสอบกับฟิลเตอร์โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าฟิลเตอร์โดยทั่วไปแน่นอนครับ แตกแน่นอนครับ แต่ของฟิลเตอร์ Kase Wolverine เนี่ยจะไม่แตกนะครับ ทีนี้เราลองกับซีรีส์อื่นของเราบ้างนะครับ ที่เป็นแบบวงกลมครับ ทดสอบกับแบรนด์อื่นนะครับ สังเกตได้นะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับ ทดสอบการ shockproof นะครับของตัว Kase Wolverine กับแบรนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ ตัว Kase Wolverine เนี่ยจะถูกออกแบบให้มีการเคลือบนะครับ shockproof เข้ามา เพราะนั้นมันจะช่วยป้องกันนะครับ การตกกระแทกนะครับ หรือการตกหล่นนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแตกหักที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดีมากๆของการใช้งานฟิลเตอร์เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบกันไป จะเห็นได้เลยนะครับว่าฟิลเตอร์ตัว Kase ที่เป็นซีรีส์ Wolverine นะครับเขาออกแบบให้เป็น shockproof นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามันทำงานได้แบบสมบุกสมบันมากๆ เหมาะสำหรับช่างภาพที่ต้องเป็นสายลุยตลอด หรือว่าบางทีเราไม่ระวังนะครับทำฟิลเตอร์ตกหล่นจากมือไปนะครับ ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยแตกแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นฟิลเตอร์ Wolverine นะครับ มันจะไม่แตกที่สำคัญนะครับ มันไม่ใช่แค่ฟิลเตอร์ที่เป็นแบบวงกลมอย่างเดียวนะครับ มันยังเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมโดยทั่ว ๆ ไปด้วยนะครับ เขาทำมาจาก Optical Glass นะครับ แต่เราเคลือบ shockproof แบบพิเศษเข้าไปนะครับ เป็นการ coating แบบพิเศษทำให้ป้องกันการแตกจากการตกหล่น แม้กระทั่งเราไม่มีกรอบนะครับ บางแบรนด์โดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยครับเขาต้องใส่เฟรมไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการตกและแตก แต่ตัวนี้เป็น Optical Glass pure ๆเลยนะครับ ป้องกันการตกแตกได้เลยนะครับ เรียกว่าสะดวกมากๆนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับการใช้งาน เพราะฉะนั้นทุกๆตัวของเรานะครับที่เป็นซีรีส์ Wolverine ป้องกันการตกกระแทกทั้งหมด เพราะนั้นหายห่วงครับกับตัว Kase Wolverine ครับผม ถ้าสนใจตัวฟิลเตอร์ Kase Wolverine นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่บริษัท Camera Maker เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของตัว Kase Filter นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการหาฟิลเตอร์สำหรับงาน landscape นะครับที่เป็นแบบแผ่น square นะครับหรือจะเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นแบบวงกลม หรือจะเป็น clip-in filter นะครับเราก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับสำหรับช่างภาพมืออาชีพทุกๆท่านนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Line ID นะครับ @cameramaker ในช่องเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็แชทมาคุยกับเราได้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับ